ข่าวล่าสุดนายตองตลาดจอมพลโฉมใหม่เลือกได้ทั้งปิ้งย่าง
ปลอบ
and บาร์บีคิวหรือจะชั่งกิโลใครชอบแบบไหนตามมาจัดได้เลย
หรือ เฮียเป้ารีวิว
วันนี้แก๊งเฮียเป้าบุกมาที่นายตองหมูกระทะสาขาตลาดจอมพลเห็นว่าตอนนี้นะคะ
แอป
ที่ร้านเขามีโซนเพิ่มมาใหม่โซนตักชั่งกิโลนะคะจะทานที่ร้านหรือว่าสั่งกลับบ้านก็ได้ตู้ก็มีให้เลือกเยอะมากนะคะ
ก็คือเป็น ของใน
ราคาก็จะแตกต่างกันไปไฮไลท์นะคะ
ไป
จะอยู่ตรงที่ซีฟู้ดที่เขามีเพิ่มขึ้นมาใหม่
ราคา
ตักชั่งสำหรับทานที่ร้านนะคะ จะอยู่ที่ 239 ก็คือสามารถตักได้ทุกตู้ถ้าใครจะสั่งกลับบ้านนะคะ
ก็ แต่
ราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 179 สำคัญจะบอกว่าตอนนี้เขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็บาร์บีคิวที่เพิ่มเข้ามาใหม่ด้วย
ที่
ใครที่เป็นสายซีฟู้ดนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าที่เนี่ยเขาคัดกุ้งได้แบบสดมากมีเตาปิ้งย่างสำหรับซีฟู้ดมาให้โดยเฉพาะใครอยากกิน
แถม เพราะ
feel ทะเลเผานะคะ เราว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าบาร์บีคิวนะคะ
ยิ่ง
จะบอกว่าฟินมากอย่างหนึ่งนะทุกคนของทานเล่นเขามีแหนมเนืองจากร้านเฮลตี้แหนมเนืองเนี่ยมาให้ทุกคนสั่งกันด้วยโซนนี้นะคะ
และอีก ซึ่ง
ก็จะมีจอบอลขนาด 200 นิ้วฉายให้ทุกคนได้ดูกัน
มา
และแน่นอนว่าที่นี่ไม่ได้มีดีแค่ชั่งกิโลเท่านั้นบุฟเฟ่ต์
ลาย
and บาร์บีคิวราคา 239 ที่รวมให้ทุกอย่างแล้วจากบาร์อาหารแล้วก็ของทานเล่นที่มีให้เลือกตักสามารถสั่งแบบคอนโดมาเพิ่มได้ด้วยนะคะทุกคนจริงๆทานในราคานี้ยังไงก็คุ้มเพราะว่านอกจากตัวปิ้งย่างที่เราคุ้นเคยกันแล้วตอนนี้นะคะ
นอก ก็ คือเอา เพราะ ตอน
ที่ร้านมีอีกหนึ่งเตากระทะมาเสิร์ฟให้ทุกคนชอบปิ้งย่างสไตล์เกาหลีนะคะ
ใครชอบ
อันนี้ไม่ควรพลาดคือในหนึ่งเตาเนี่ยมี2 option ที่เลือกแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปิ้งย่างหรือว่าต้มแบบชาบูรีบแวะมาลองกันได้เลยนะคะ ที่นายตองหมูกระทะสาขาตลาดจอมพลเปิดบริการทุกวันนะคะ
ร้าน
ตั้งแต่ 4 โมงครึ่งถึงตี 2 ร้านนะคะ
พิกัด
ก็จะตั้งอยู่ในตลาดจอมพลรีบแวะมาลองกันได้เลยนะคะ ทุกคน